สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเม้าท์มอยเมื่อข่าวสองสามวันก่อนนะครับ เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ มีข่าวหนึ่งที่ว่า มีข่าวที่ว่าพระเนี่ยเขาตัดหัวตัวเองนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่ออนาคตจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ชาติหน้าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ผมจะมาพูดสักนิดหน่อย ผมอาจจะมีความรู้เล็กน้อย แล้วก็เก็บความรู้เล็กน้อย แค่มาบอกความรู้นิดหน่อย ถ้าอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อนอกจากพระไตรปิฎก มันเป็นลัทธิของอนาคตวงศ์นะครับ มันเป็นความเชื่อที่ถูกแต่งในพุทธศักราชที่ 18 มันถูกแต่งขึ้นก่อน เอ๊ะ ถูกแต่งหลังจากที่ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้ว พระพุทธเจ้าเขาตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ แล้วได้สอนเรื่องอริยสัจสี่ คือทุกข์ เหตุของการเกิดทุกข์ แล้วก็เหตุของการดับทุกข์ แล้วก็วิธีการดับทุกข์ เรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ครับ ส่วนใครที่ศึกษาที่ไม่ใช่อริยสัจสี่ ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่า ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า หรือให้ไปตรวจสอบจากพระไตรปิฎกก็ได้ ส่วนวันเนี้ยที่ผมอธิบายมันตั้งแต่นาทีแรกเลย ผมอาจจะไม่ได้รู้มาก ไม่ได้รู้เยอะ สรุป พระที่เขาตัดหัวเพื่อเป็นพระพุทธบูชา และเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกคนสามารถตรวจสอบจากพระไตรปิฎกก็ได้ ไปตรวจสอบในพระไตรปิฎก ก่อนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโควิดต่างๆ สวัสดีครับ